ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุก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 ท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่นะครับผม เดี๋ยววันนี้ ผมจะพามาชมนกเขาใหญ่ในค่ายของอาจารย์เจตครับผมซึ่งมีเยอะมากครับผม ซึ่งนกแต่ตัวนี้ ทีเด็ดเยอะครับผม ซึ่งมีนกป่าร้อยสร้อยรอบคออยู่นะครับผมเป็นทีเด็ดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพามาชมนกในค่ายของอาจารย์เจตแต่ละตัวนะครับผมซึ่งมีเยอะมากครับผมเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับผมอยู่ใต้สะพานครับริมคลอง บรรยากาศวิวสวยมากครับผม นู่นครับมีนกอยู่หลังบ้านครับผมกำลังอาบแดดอยู่ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์เจต พาชมทัวร์นกในบ้านแต่ละตัวครับผม นี่ครับผม อาจารย์เจตครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์เจตพาชมนกในบ้านแต่ละตัวนะครับผม ว่ามีตัวไหนเด็ดๆบ้างครับผม
ครับครับเชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผม เดี๋ยวของทีเด็ดครับผมสร้อยรอบคอครับผม ป่าร้อยครับผม นี่ครับผมนกด้านหลังบ้านนะครับผมเนี่ยอยู่ข้างในครับผม เยอะมากครับผม นู่นนกกำลังอาบแดดครับผม กำลังขันกำลังขู่เลยครับ นี่ กำลังเรียกเลยครับผม นี่ อันนี้นกใหม่หรือเปล่าครับอาจารย์เจต
นกอ่าตัวนี้ ห้าแค่ห้าหกเดือนนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นห้าหกเดือน
อ๋อ อันนี้เป็นนกชำนะครับผม
นี่ครับ
นกชำ อากาศยังมีดิ้นนะครับตกใจกล้องด้วยนะครับผมนกใหม่ครับ นี่ครับผม
มีสร้อยรอบคอตัวตัวขนแดง
นี่ครับผมสร้อยรอบคอครับผมตัวนี้ตัวเด็ดเลยครับผมป่าร้อยนะครับผม ต่อได้แถว คลองตะขำครับผม ซึ่งถ้าใครเล่นนก แถวบริเวณสมุทรสาครบ้านแพ้วพวกนี้จะรู้ดีนะครับผม ถิ่นหากินครับผม คลองตะขำครับผม นกยังเป็นนก อายุยังไม่เยอะนะครับผมก็เลยดิ้นอยู่ เดี๋ยวผมพยายาม ผมไม่เห็นนะครับผม ป่าร้อยนะครับผมนกตัวนี้ อาจารย์เจต ต่อได้ครับผม มีอยู่จริงครับผม ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอยู่แถว ใกล้ๆนี้ครับผม ซึ่งผมก็ไปต่อบ่อยนะครับ แต่ ยังไม่ได้มา นี่ครับ อันนี้เป็นนก เสียงไหนครับอาจารย์เจต
เสียงกลางครับเสียงกลาง
นกเสียงกลางครับผม
เสียงกลางเป็นสองกุ๊ก
สองกุกด้วยนะครับผม สองกุกสร้อยรอบคอ ดูลายสนับปีกครับผม โอ้โห ถือว่าหล่อใช้ได้ครับผม สนับปีกสวย หมึกเข้มครับผม ขนเงาเลยครับผม นี่ขนาด ไอ้นี่นะครับผม นี่เป็นนกใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสร้อยรอบคอครับผม ผมพยายามจะถ่ายดูนะครับผม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับผม เพราะเป็นนกชำอยู่ยัง แต่โดยรวมนี่ รอใช้ได้เลยครับผม สวยเลยครับนกตัวนี้ แม่ทันนิ่งดีหันสังเกตครับสังเกตคอครับผม รอใช้ได้ครับผมครับ
อ่ะต้อนให้
โอ้นกตกใจกล้องด้วยนะครับผมเป็นนกใหม่ด้วย พยายามจะให้ดูสร้อยรอบคอนะครับผม นี่ครับนี่ครับเห็นเห็นยังครับนี่ครับ ด้านบนนี้รอบเลยนะครับผม โอ้โห สวยครับนกตัวนี้สวยครับ ถือว่าลอยใช้ได้เลยครับผม แต่ยังดิ้นอยู่ครับถ้าได้นิ่งแล้ว เห็นสร้อยรอบคอใกล้ๆนี่แจ่มเลยครับผม นี่ครับผม อืมยังเอียงไม่ได้เท่าที่ควรนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพากลับมาชมใหม่ครับตัวนี้ นี่ครับนกชำ ตัวนี้เป็นนกของ บังมะครับผม บังมะจากแพร่นะครับผมใครที่ติดตามช่อง เก่งเมืองแพร่จะรู้จักดีนะครับผม
ตอนนี้ผัดขนอยู่
นกถ่ายขนนะครับผม นกนิ่งกริบเลยครับผม โอ้โห ขู่ขนด้วยครับผม อือหือ นี่กล้องอยู่ใกล้ๆเลยนะครับเนี่ย อือหือ อือหือ อันนี้ ตอนนั้นมานี่เป็นนก นกต่อเลยไหม
อ่านกนกนกเริ่มต่อแล้ว
อ๋อ ตอนเรามานี่
มันเป็นนกฝึกฝึก
นกฝึกนะครับผม นกฝึกของบางมะ
ฝึกปลายๆแล้วของมันละ
โอ้โห โอ้โห ขู่ไม่เลิกครับ ขู่ไม่เลิก อือหือ
ตัวนี้ครับที่ว่าได้ไอ้สร้อยรอบคอมาก็ตัวนี้
โอ้โห
มาใหม่ๆมาใหม่ๆก็เก็บเลย
นี่แหละครับ ตัวที่เก็บ เจ้าสร้อยรอบคอครับผม นี่ตัวนี้เลยครับผม ทีเด็ดครับผม อือหือ ไม่เลิกครับ ขู่ไม่เลิก โอ้สวยครับผม แข้งใหญ่ แข้งใหญ่ลายสนับปีกหมึกเข้มสวย สวยมากครับผม อ่ะคุยอีก เร็ว อีก อือหือ อือหือ นี่นะครับ ตัวที่ต่อสร้อยรอบคอได้ครับผม โอ้ อันนี้นก นก
ตัวนี้ก็นกต่อตัวตัวรองอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ นี่ก็เป็นนกต่อครับผม สวยงะ สวยครับผม ถือว่าใช้ได้เลยครับ ลายสนับปีกหมึกเข้ม อื้อหือ นี่ครับ นกอาบแดดตอนเช้าๆครับผม อื้อหือ อีกตัวนี้คูไม่เลิกครับผม อือหือ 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 คูดีจริง เอาคูไป เอา อือหือ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับตัวนี้ นกบางม้าจากแพร่นะครับผม คนเล่นนกจะรู้จักดีครับผม โอ้โห ครูไม่เลิกครับ ครูไม่เลิก เอาครูไป มีแรงคุยไป โอ้โห สงสัยไม่หนีจะไม่หยุดครับผม <laughs> ดีครับผมอาบแดดตอนเช้าๆครับผมเดี๋ยวพามาดู นกตัวอื่นบ้างครับผม วิวดีบรรยากาศสวยนะครับผมต้นไม้อยู่ริมคลองครับผมโอ้โห บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ บ้านริมคลองครับผม นู่นครับสะพาน เดี๋ยวผมมาพามาดูนี่ครับ นี่ครับลูก นก ลูกของเจ้าหนึ่งเทพครับผม ของไผ่บางพระนะครับผม ซึ่งก็เป็นเพื่อนกับผมเองนี่แหละครับผมอยู่บ้านใกล้ๆกันก็ ไปต่อด้วยกันประจำครับผม ลูกนก จานมีเสียงขันหรือยังครับเนี่ย
อ่าตัวตัวนั้นเป็นเสียง กลางๆฮะเป็นกลางๆตัวนั้นตัวเมียฮะตัวผู้อยู่นี่
อันนี้ ตัวผู้ไหม อ๋ออันนี้ตัวเมียครับผม
ตัวผู้อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวออกให้ดู น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ
อ่ะ
ผมเพิ่งแยกเมื่อวันที่หนึ่งนี่เอง
โอ้โห นี่ครับลูกเจ้าหนึ่งเทพครับผม ซึ่งเวลาที่ผมไปต่อกับเจ้าไผ่ก็ไอ้หนึ่งเทพนี่ครับเบอร์หนึ่งของเขา สุดยอดครับนกตัวนกต่อตัวนั้นครับผม ขันทั้งวันครับผมเกี่ยวเป็นขันครับผม วันหนึ่งนะถ้าเล่นแบบสายล่าที่ผมไปด้วยกันนะครับผมก็ประมาณ โอ้ยี่สิบตัวสามสิบตัวมีแน่นอนครับถ้าไปลาดบัวหลวงครับผม
ตัวนี้เพิ่งเพิ่งจะขึ้นกรงเมื่อวันที่หนึ่งนะครับเนี่ยเพิ่งจะเข้ากรงเล็กเนี่ยวันที่หนึ่งนี่เอง
อ๋ออันนี้เพิ่งเพิ่งแยกครับผม แต่นก นกถือว่าหล่อทั้งคู่นะครับเนี่ยทั้งหล่อทั้งสวยทั้งคู่เลยครับผม สนับปีกหมึกโอ้โหสวยครับผม นี่ครับลูกเจ้าหนึ่งเทพครับผม ผมนี่รู้จักดีเลยครับพ่อเขาเนี่ยไปกับผมตลอดครับผม สุดยอดครับเจ้าหนึ่งเทพเนี่ย ไปด้วยกันรู้ผลงานเห็นกันตลอดครับสุดยอด พ่อเขาเลยครับเนี่ย เดี๋ยว อนาคตลองมาดูมาติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะแวะมาดูว่า อนาคต ลูกเขาทั้งสองตัวจะเป็นยังไงครับผม อันนี้
นี่นกใหม่เพิ่งได้มาไม่ไม่นาน
อันนี้นกใหม่
ได้มาจากทองผาภูมิได้จากป่า
อ๋ออันนี้นกป่าสูงครับผม อยู่ลายสนับปีกนะครับผม นกป่าสูงเดี๋ยวทองผาภูมิครับผม โอ้โห
ได้มาวันออกพรรษาเนี่ยตอนที่ไปออกพรรษา
วันออกพรรษาด้วยโอ้โห
ครับ มันหยุดนะเลยเลยไปเที่ยว
โอ้โหนกงามจริงครับผม สร้อยเม็ดเล็ก สนับปีกหมึกเข้มโอ้โห แจ่มเลยครับผม ใช้ได้เลยครับ